หวานไม่แผ่ว นิกกี้ไม่เกี่ยงเรื่องสินสอดกี่ล้านก็ยอม ด้านก้อยขอบคุณที่เป็นแฟนที่น่ารัก อีกหนึ่งคู่ที่ขยันสาดหวานมาให้แฟนๆ ได้ฟินจิกหมอนแบบไม่มีแผ่วเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่รักนักแสดงดัง นิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์และก้อยอรัชพร โภคินภากรที่ล่าสุด 28 เมษายน ทั้งคู่ก็เพิ่งจะมีโมเมนต์หวานน้ำตาลเรียกพี่มาให้แฟนๆ ได้แห่แซวกันสนั่นอีกครั้ง ซึ่งเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 28 ปีของสาวก้อย หนุ่มนิกกี้ก็ไม่พลาดเปิดโหมดหวานด้วยการหย่อนรูปคู่สุดน่ารักคู่กับแฟนสาวลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นป้อนคำหวานไม่แพ้รูปว่า Happy Birthday นางสาวอรัชพร โภคินภากร ขอให้น้องเป็นลูกที่น่ารักของครอบครัวน้อง เป็นเพื่อนที่ดีของแก๊งแบบนี้ตลอดไป แล้วเราทำงานเก็บตังค์ไปเที่ยวกันอีก เฮ้ อรัชพร ถ้ายิ้มแบบนี้ทุกตอนสินสอดกี่ล้านพี่ก็ยอมขอพร และทางด้านก้อยอรัชพรก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับหวานใจไปอย่างน่ารักไม่แพ้กันว่า Love you ขอบคุณที่เป็นแฟนที่น่ารักสินสอดไม่เป็นไรจ้ะจุ๊บจุ๊บฮ่าฮ่าฮ่าปอลอรอฟังเพลงพี่นิกกี้กันด้วยนะคะ ทำเอางานนี้เหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ ต่างพากันเข้ามากดไลค์คอมเมนต์อวยพรวันเกิดชมความน่ารัก และแซวความสวีทหวานของทั้งคู่กันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว